BMW X4 นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระพร้อมแร็คจักรยานบนหลังคา อย่างแรกติดเป็นคานขวางกับตัวรถก่อนนะครับ คานขวางตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ พอติดคานขวางเราเอาแร็คจักรยานวาง1คัน เป็นตัวถอดล้อหน้า แล้วก็ตัวกล่องบรรทุกสัมภาระใส่อีก1กล่องนะครับ ใส่ได้สบายนะครับ ตัวนี้ถอดล้อหน้าออกนะครับ ยึดที่ตะเกียบคู่หน้า มีกุญแจล็อกกันจักรยานหาย มีกุญแจล็อกกันแร็คหายหมดนะครับ ตัวคานตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ ตัวคานเป็นรุ่นสีดำนะครับ ตัวกล่องนะครับ เป็นกล่อง Thule Motion XT นะครับ เปิดได้2ด้าน มีกุญแจล็อกกันหาย ถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ คานขวา ขาจับ โอเค อันนี้ครับจะเห็นว่ายังมีพื้นที่เหลืออยู่ กล่องสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ จักรยานวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับ BMW X4 นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระพร้อมแร็คจักรยาน Thule outride 561 ถอดล้อหน้าออกยึดตะเกียบคู่หน้านะครับ โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ